ก่อนที่เราจะไปช้อปปิ้งต่อนะคะ เรามากินอีโตเกียวก่อนมากินอาหารญี่ปุ่นนะคะ เราจะข้ามไปฝั่งโน้น เพราะว่าร้านมันอยู่ฝั่งโน้นค่ะ โอเจีย แฮร์รี่พอตเตอร์ รอไฟแดงเดี๋ยวเราก็จะข้าม เราก็ข้ามถนนมาแล้วนะคะ เราจะไปร้านอาหารญี่ปุ่น ชื่อว่าอีโตเกียวนะคะ ไปดูนะคะว่าคิวจะยาวไหม ก็กินอาหารกลางวันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเดินช้อปปิ้งต่อ เราก็มาถึงร้านอีโตเกียวรอคิวค่ะ เห็นไหมคะคิว เราจะเข้าคิวรอตรงนี้นะคะ
ก็ดูรายการอาหารเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างราคาเท่าไหร่ ตามนี้เลยค่ะ ระหว่างที่เรายืนรอคิวอยู่ เราก็ดูว่าเราอยากทานอะไร ตอนนี้เราก็เข้าไปอยู่ในร้านแล้วนะคะนั่งเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะเอารายการอาหารมาให้ดูว่ามีอะไรบ้าง เราก็จะเปิดดูว่าเราชอบทานอะไร คิดไว้คิดไว้ค่ะ
Enjoy the evening. We can go for
แล้วก็เริ่มสั่งอาหารสั่งเรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนอื่นเขาต้องสั่งน้ำก่อน ตอนนี้เราก็สั่งโค้กนะคะรออาหารแล้วก็ซุปนะคะเบนโตะซุปมาเสิร์ฟ
ซุปเบนโตะซุปนะคะ
Miso. Miso soup.
หลังจากกิน starter เรียบร้อยแล้ว เราก็สั่งเบนโตะของเราก็มาเสิร์ฟค่ะ ดูนะคะหน้าตาของอาหารเราว่าน่าทานไหม จะมีทั้งปลาหมึกทอดกรอบอันนี้นะคะ ขอบอกว่าอร่อยกลมกล่อมค่ะ ที่ต้องขาดไม่ได้เลยก็คือหอยค่ะ หอยแมลงภู่อบ ขอบอกว่ารสชาติ
กินหอยแรงดีค่ะ
อร่อยมากแล้วก็ตัวโตมากค่ะ ร้านนี้ไม่ทำให้ผิดหวังเลยค่ะ ส่วนจานนี้ก็จะเป็นหนังปลาแซลมอนทอดกรอบ
เบนโตะของเราก็มาเสิร์ฟ หลังจากเรากินหอยกิน ทอด หนังปลาแห้ง